ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง ครับสำหรับวันนี้ก็มาพอๆกับผมครับกับหมิงพันธุ์เขาและหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับ กรกฎาคม หกหก นะครับ ครับพาพี่พน้องครับมาอัปเดตนะครับ ดำหน้านะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ได้ทำการ อ่าถอนต้นกล้านะครับ หรือว่าลกกล้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ครับก็สำหรับแปลงที่เห็นอยู่นี้นะครับก็กำลังทำการ ตีดินนะครับ คลุกดินนะครับ โดยใส่คุบหรือว่า บางคนเอิ้นอีทุกบางคนเอิ้นอีคุบนะครับบางคนเอิ้นเครื่องคุบบางคนเอิ้นเครื่องปั่น นะครับ นั่นละรถ ไถนาเดินตามนะครับ แต่ว่าภาคกลางน่าจะเอิ้นคุบนะครับ นะครับ ตีดินนะครับ หลังจากตีแล้วก็ จะทำการ ใส่คราดนะครับ ปรับเกียร์อีกเทื่อนึงนะครับ สำหรับแปลงนี้ก็เพิ่งไถหุ่นหน้าไปนะครับไถหุ่นหน้าไปก็ ฝนตกลงมาน้ำแช่พอดีหญ้าเน่านะครับ ประกอบกับ ขี้ควายเผือกนะครับก็น้ำนี่แบบ สี น้ำตาลเลยล่ะครับ ไปหาดำนะครับ ครับสำหรับปีนี้ก็ได้ทำการ ปลูกอยู่สองสายพันธุ์นะครับสำหรับแปลงแรกก็จะเป็น กขหกต้นเตี้ยน่านห้าเก้านะครับนี่ครับเป็นต้นกล้านะครับ ครับ ค่อนข้างจะกลีบใหญ่นะครับ ปีนี้ก็คือทำการหว่านเองนะครับ ตกเองหว่านเองดำเองนะครับ ครับทุกปีจะให้พญเสี่ยงเฮ็ดให้นะครับ ครับกขหกต้นเตี้ยน่านห้าเก้านะครับ อายุหนึ่งเดือนพอดีนะครับ กีบค่อนข้างจะใหญ่นะครับ หากยาวนะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่อง การถอนแน่นิดหน่อยนะครับ การลกนิดหน่อย เพราะว่า โดยธรรมชาตินะครับข้าวเหนียวก็จะ ลกหญ้าก็ข้าวเจ้าจักหน่อยนะครับ แล้วก็ประกอบกับปีนี้ค่อนข้างจะแล้งนะครับ ฝนเพิ่งมา น้ำเพิ่งมานะครับ ดินก็เลยจะหัดแน่นะครับ ครับสำหรับแปลงที่เห็นอยู่นี้ก็ประมาณ หนึ่งไร่นะครับ โดยประมาณนะครับ โดยประมาณนะครับ อาจจะ ไร่นิดๆนะครับ ครับก็จะทำการปลูกนะครับ โดยการดำนะครับดำมือนะครับ แบบวิถีโบราณนะครับ ครับ ส่วนการดำก็จะลำบากแน่นะครับ หนึ่งละก็ มีค่าใช้จ่ายเรื่อง จ้างพี่น้องเพิ่น ถอนกล้าให้นะครับ เพราะว่า ส่วนตัวแล้ว โลกาบ่ค่อยเก่งนะครับ แล้วก็มีภารกิจหลายอย่างนะครับ ตัวสำคัญก็คือ มีภารกิจ ต้องหาหญ้าให้ลูกๆในคอกนะครับ ก็เลยให้พี่น้องเพิ่นมาซอย ลกซอยถอนให้นะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ ต้นกล้าก ข.หกต้นเตี้ยน่านห้าเก้านะครับ นาดำนะครับสำหรับผมจะดำแค่หนึ่งต้นนะครับ นาดำมือหนึ่งต้นนะครับ ครับกะนี่แหละครับแปลง นะครับ ประมาณนี้นะครับจะอัปเดตไว้ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่า หลังจากที่ปักดำแล้วนะครับเป็นแนวใด นะครับก่อนปักดำเป็นแนวใด นะครับเป็นหน้าหว่านหรือหน้าดำหรือหน้าหยอดนะครับสำหรับเมล็ดพันธุ์นะครับ ทุกอย่างกรรมวิธี จะ รีวิวให้พี่น้องได้รับทราบนะครับทุกขั้นตอนนะครับเท่าที่จะมีเวลามีโอกาสนะครับถ้าฝนตกก็บ่ได้รีวิวนะครับสำหรับปีนี้กับแปลงนี้จะปลูก กข.หกต้นเตี้ยน่านห้าเก้านะครับส่วนแปลงล่าง นะครับ แปลงนี้จะ <coughs> ปลูก ข้าวหอมวิสุทธิ์นะครับข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับ เป็นพันธุ์ใหม่ที่เพิ่งเอาเข้ามานะครับ แปลงนี้ก็ประมาณ กับสองให้หน่อยก็น่าจะตีสัก สี่ไร่นะครับ เฉพาะแปลงนี้ก็ประมาณสามไร่กว่าก็จะปลูกนี่แน่นะครับ ก็มีแปลงที่ตกกาไว้เนี่ยนะครับ ก็รวมๆแล้วประมาณห้าไร่นะครับที่ เอ่อเอาไว้เฮ็ดนาเมล็ดพันธุ์โดยเฉพาะนะครับ ก็หลักๆมีสองไร่นะครับ ไร่นี่แล้วก็ ไร่นี่นะครับ ก็จะแยกชัดเจนนะครับสำหรับช่วงนี้ก็จะปลูก เมล็ดพันธุ์ข้าวโดยเฉพาะนะครับ ครับเมล็ดพันธุ์ข้าวโดยเฉพาะปีนี้มีสองสายพันธุ์นะครับทุกปีจะปลูกแค่น่านห้าเก้านะครับ ปีนี้จะมีข้าวเหนียว หอมวิสุทธิ์เข้ามานะครับ แต่ก็จะปลูกแค่ข้าวเหนียวนะครับจะบ่ปลูกข้าวเจ้านะครับ ส่วนหนึ่งก็คือป้องกันการ ปนการผสมนะครับของข้าวเจ้ามะลิหรือว่าข้าวเจ้าอื่นๆนะครับ สำหรับแปลงผมก็คือจะตัดปัญหาก็คือ จะปลูกแค่ข้าวเหนียวอย่างเดียวนะครับสำหรับธงนี้ อีกธงหนึ่งก็จะปลูกเป็นข้าวหอมมะลิโดยเฉพาะนะครับ ตัวนั้นเอาไว้กินเอาไว้ขายโรงสี นะครับสำหรับแปลงนี้ก็ปลูกไว้กินเองแล้วก็แบ่งปันพี่น้อง นะครับเพื่อเป็นการตัดปัญหา นะครับเดี๋ยวจะว่าข้าวปนนะครับบางคนเอาไปปน นะครับปนข้าวเจ้าก็ ตัวนั้นก็บ่ฮู้ที่มาที่ไปว่ามาจากไสนะครับเพราะว่า มาจากผมนี่คือผมปลูกแต่ข้าวเหนียวนะครับสำหรับปีนี้ก็ ถ้าจะปนก็คือจะปนแค่ข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับที่จะเป็นไปได้ ถ้าปนข้าวเจ้านี่ก็คือมันเกิดจาก กรรมวิธีหรือว่าเกิดจากข้าวร่วงหล่นในแปลงนาของพี่น้องเองนะครับ นี่แหละครับ กข.หกต้นเตี้ยน่าน 59 นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับสำหรับ ปีนี้ก็ค่อนข้างจะ ปลูกช้าปลูกหล้านะครับดำนาเพราะว่า ฝนเพิ่งมานะครับ หน้าพี่หน้าน้องเพิ่นกำลังเริ่มตัดกันแล้วนะครับ แต่ว่าก็ตามสูตรโบราณนะครับ ดำวันแม่เกี่ยววันพ่อนะครับ เลทสุดก็คือเดือนสิงหา นะครับ กะดำสิงหา ไปเกี่ยวธันวานะครับ ดำวันแม่เกี่ยววันพ่อนะครับ นะครับกำลังคลุกนะครับ กะอัปเดต ให้พี่น้อง รับทราบประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวปักดำเสร็จหรือว่าขั้นตอนอื่นก็จะมารีวิวอีกทีนึงครับสำหรับมื้อนี้หมิงพันธุ์ข้าวสวัสดีครับ